ยู ซี Engage นี่อย่างที่บอกอะถ้าไม่เก่งจริงผมไม่ทำ การันตีครับ อันนี้ของจริงเออ มาครับผมกับหุ่นที่มีชื่อว่ามิกนากิน่า ฮะ สายเหลือง support <laughs> แล้ว แล้วเจ็ดร้อยห้าสิบด้วยกูนึกว่ามีสองเวลอ่ะคุณเซซิลี่แม่งเทียบเท่ากับซีบุ๊กเลยเหรอวะ เป็นไปไม่ได้ Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของฉลองครบรอบ เจ็ด ปีกันแล้ว แล้วก็แน่นอนว่ายังคงไม่พ้นหุ่นที่อยู่ในซีรีส์ เอฟ เก้าสิบเอ็ด เช่นเคย เดากันไม่ยากครับ พวกตัวเด่นๆในภาค เอฟ เก้าสิบเอ็ด ก็ออกมากันเกิดครบแล้ว มันก็คงจะเหลือใครไปไม่ได้นอกจากหุ่นของนางเอกประจำภาค ถึงแม้ว่าตัวหุ่นดูจะไม่มีอะไรบวกกับทักษะการขับหุ่นของเซซิลี่เองแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นหุ่นที่มีบทบาทรองลงมาจากตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด เลย อย่างวิกนากิน่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักวิกนากีน่าในฐานะหุ่นประจำตัวของเซซิลี่แฟร์ชายหรือว่าเบลล่าโลนาที่ในตอนแรกจะอยู่ในฝั่งคอสโบแวนการ์ดก่อนที่จะมารู้ภายหลังว่าซีบุ๊กนั้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วค่อยย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกับพวกซีบุ๊กแต่หารู้ไหมว่าวิกนากีน่านั้นเป็นหุ่นที่สเปคค่อนข้างสูง ในบรรดาหุ่นที่คอสโบแวนการ์ดนั้นพัฒนาในช่วงนั้นเลย จากการที่พัฒนามาตั้งแต่รุ่นเบอร์ก้าไม่ว่าจะทั้งการติดตั้ง thruster ที่ขยับได้ ซึ่งพัฒนาจากตัวให้กำเนิดพลังงานภายนอก และ fin nozzle ที่ต่อยอดมาจาก shell nozzle ซึ่งก็ยังมีระบบ airbag ในตัวอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นตัว nozzle ทั้ง แปด ที่ติดตั้งเอาไว้ก็ยังควบคุมได้อย่างอิสระ และทำให้บังคับได้หลายทิศทาง และเมื่อเทียบกับ เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตัววินากิน่าเอง ไม่ว่าจะใช้งานเกิดไปถึงขีดจำกัด ตัวหุ่นก็ยังสามารถรักษาสมดุลได้อย่างดีเยี่ยม โดยตัววินากิน่าเองก็จะเป็นหุ่นที่ออกแบบมาให้สำหรับผู้บัญชาการระดับสูง จึงถูกวางเอาไว้ให้สำหรับพวกขุนนางได้ใช้งานนั่นเองสำหรับวิกนากิน่าที่อยู่ในเกมเป็นหุ่น สาม ดาว มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost เจ็ดร้อยห้าสิบ สายเหลืองเราก็มาดูกันว่าตัวหุ่นนั้นจะมีอาวุธแล้วก็ skill อะไรกันบ้าง อาวุธอย่างแรก beam rifle มีทั้งหมด แปด นัด เป็นแบบกระสุน มีวิธีการยิง สอง แบบแบบแรก ถ้ายิงปกติก็จะเป็น beam นัดเดียว stun ซึ่งสามารถชาร์จได้ เวลาที่ชาร์จออกไปนั้นก็จะใช้กระสุนนัดเดียวเช่นเดิม แต่เพิ่มเติมคือสามารถทะลุได้ อย่างต่อมา beam saber สามารถฟันได้ทั้งหมด สอง ที แล้วก็อย่างต่อมา beam rifle แบบยิงรัว มีทั้งหมด สิบหก นัดเป็นแบบกระสุน เวลาที่ยิงสามารถควบคุมจำนวนการยิงได้ แต่จะยิงได้สูงสุด สี่ นัด ถ้ายิงโดนครบ ห้า นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา beam launcher มีวิธีการยิงทั้งหมด สอง แบบ แบบแรก ยิงแบบปกติก็จะเป็น beam นัดเดียวที่สามารถ stack ได้ประมาณครึ่งหลอดกว่าๆซึ่งสามารถชาร์จได้ และเวลาที่ชาร์จออกไปนั้นก็จะเป็น beam นัดเดียว stun ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่และมีวงระเบิดเวลาที่ยิงโดนด้วย แล้วก็อาวุธสุดท้าย beam shield ประจำตัวหุ่น ที่จะมีระยะเวลาในการใช้งานเวลาที่หยิบออกมา นับเป็นอาวุธระยะประชิดสามารถกดโจมตีได้ครั้งหนึ่ง ซึ่งนอกจากจะป้องกันการโจมตีประเภทยิงแล้ว ถ้าหากกดปักป้องใส่ท่าโจมตีระยะประชิดของอีกฝั่งหนึ่งสำเร็จ ก็จะสามารถทำให้ศัตรูนั้นล้มได้เลยทันที นอกจากการชนแล้วก็ Heavy Attack ซึ่งถ้าหากตัวโล่ใช้งานตามเวลาที่กำหนด หรือถูกทำลายจนหมดก็ต้องรอฟื้นฟู cooldown อีกครั้ง ถึงจะสามารถกลับมาใช้งานอีกครั้งได้ ซึ่งก็จะมีเลือดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดของตัวหุ่น ทีนี้ก็มาดูสกิลกันบ้าง อย่างแรกก็ตัวหุ่นก็มีสกิล Resist Move ที่สามารถกดกลิ้งได้ แต่ในระหว่างที่กลิ้งนั้นจะไม่เป็นอมตะ แต่จะลด damage ที่ได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สามารถพุ่งบนอากาศได้ แล้วก็จะมี Glide Structure ที่จะลดลงพื้นช้าลงทำให้ง่ายต่อการออกท่า แล้วก็มี Fall Prevention System ที่จะกันการ stack จากอาวุธยิงในเวลาที่กระโดดหรือว่าร่วงลงมาไม่นับการพุ่ง มี Flap Booster ที่สามารถกดลอยตัวในขณะที่พุ่งเพื่อให้ตัวหุ่นนั้นบินได้ ซึ่งก็จะกินปริมาณ boost เพิ่มขึ้นเล็กน้อย มี Frontline Support System ที่จะลดระยะเวลาในการเกิดของคนในทีมลง สิบเปอร์เซ็นต์มี Pursuit Prevention Attack Program ที่ถ้าหากสามารถอยู่ศัตรูแล้วขึ้น Pursuit ได้ ก็จะเพิ่มทั้งพลังโจมตีชั่วขณะหนึ่ง อีกทั้งระยะเวลาในการ reload แล้วก็การฟื้นฟู Overheat นั้นก็จะลดลงชั่วขณะหนึ่งด้วย แล้วก็สกิลเข้าใจยากเพียงแค่อันเดียวของตัวหุ่นอย่าง Fin Nozzle Controller สามารถกด touchpad เพื่อใช้งานสกิลนี้ก็จะเริ่มนับถอยหลัง ยี่สิบ วินาที แล้วตัวหุ่นจะสามารถใช้งาน boost ได้อย่างไม่จำกัด แต่ถ้าหากกดกลิ้งหรือว่ากดชน ก็จะลดระยะเวลาในการใช้งานลงไป สิบ วินาที ตัวหุ่นก็จะเพิ่มความคล่องตัวมากขึ้น และสามารถใช้อาวุธ beam rifle แบบปกติแบบยิงรัวและ beam launcher ในขณะที่พุ่งไปได้ด้วย ยังไม่พอถ้าหากถืออาวุธอะไรก็ตามที่ว่ามา ในขณะที่สกิลนี้กำลังใช้งาน สามารถกด touchpad เพื่อกดโจมตีด้วยอาวุธนั้น แล้วก็ยังเป็นการกลิ้งในตัวอีกด้วย ถ้าหากถูกโจมตีก็จะไม่สนการชะงัก หรือว่าการ stack ใดๆ แต่ก็ยังได้รับ damage อยู่ และเมื่อใช้งานสกิลนี้จนหมด ก็จะต้องรอ cooldown เป็นเวลา สามสิบห้า วินาทีถึงจะสามารถใช้งานสกิลนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็จะเป็น combo ดาบ สาม ที และแล้วหุ่น cost เจ็ดร้อยห้าสิบ สายเหลืองแท้อีกตัวหนึ่ง ก็มาลงที่หุ่นของเซซิลี่อย่างวิกนากิน่าส่วนตัวก็ตกใจอยู่เพราะคิดว่าน่าจะมี cost ตั้งต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อย ก่อน แต่ถ้าเอาในด้านสเปคของตัวหุ่นก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่ แล้วเมื่อผนวกกับสกิลที่ออกแบบมาในเกมแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมาอยู่ในห้อง cost เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ มีอาวุธไม่กี่อย่าง แต่ก็ครบเครื่องในด้านทั้งการ stun แล้วก็การ stack แม้ว่าวิธีการเล่นก็จะทรงๆคล้ายกับพวกหุ่นซีรีส์ในฟอร์มูล่าช่วงนี้ที่มันก็จะบินว่อนกลายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งเอาในจริงไม่ว่าจะทั้ง beam rifle แบบไหนก็ตามหรือว่า beam launcher ก็เป็นอาวุธที่ยิงแรงทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าสนใจของตัวหุ่นก็คือตัวหุ่นมีสกิลที่จะสามารถใช้ boost ไม่จำกัดแถมยังยกปืนไปพุ่งไปได้อีกด้วยไอที่อธิบายมาอาจจะฟังดูเข้าใจยาก แต่ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็ตัวหุ่นมันสามารถกดกลิ้งยิงได้ ก็เหมือนกับพวกไฮนิวหรือว่าฟรีดอมแต่ที่พิเศษกว่าคือมันสามารถกดกลิ้งยิงได้รัวๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธไหนก็ตาม ยิ่งถ้าใช้ beam rifle แบบรัวยิงไปกลิ้งไปดีๆ เรียกว่าปืนกลเรียกพี่ ซึ่งตรงจุดนี้แหละที่ทำออกมาได้เหมือนในอนิเมะแล้วพอมาอยู่ในเกมนี้มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งเลย โดยรวมก็ตัวหุ่นเน้นไปในด้านการยิงแรงๆเป็นหลักครอบคลุมทุกแบบ สามารถเล่นยิงบินพลิ้วๆได้นิดหน่อยแถมยังมีสกิลที่ทำให้เรานั้นเล่นท่ายากในแบบหุ่นเหลืองได้ ก็สามารถเอามาคุมกำเนิดพวก เอ็กซ์ หนึ่ง จากระยะไกลได้นิดหน่อย แต่ถ้าหากเจอ เอ็กซ์ สอง จากระยะไกลก็ตัวใครตัวมัน อย่างนั้นก็เป็นหุ่นที่หยิบมาเล่นในห้องคอร์สเจ็ดร้อยห้าสิบก็ไม่เสียหายเลยสักทีเดียว ไม่ว่าทั้ง damage ที่เยอะ แล้วก็ลีลาในการเล่นหุ่นเหลืองที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับวิกน่ากิน่านั้นเมื่อได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ เฮ้ยคิดในแง่ดีเราแต่งสีนี้มันอาจจะเนียนกับ <laughs> เนียนกับฝูงชนที่แม่งแบบว่าบินกลางอากาศได้อยู่นะ แบบมองไกลหุ้ยเบอร์ก้ากิลอสเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นแดงจะเข้าเอ้ยไม่เดี๋ยวหุ่นนี่จะเข้ามาหาเราไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิงเอากิ้งมาละ ชาร์จอีกรอบ หายไปโดน ไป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  โอ้โหกูไม่น่าไม่น่าไปบินแข่งกับมันเลย เจตต้าดับเบิลเซต้าเบอร์ก้า เฮ้ยไม่มีคอนโบนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีคอนโบนจริง เหี้ย ไอ้พวกมีคอนโบนถ้ามึงแพ้นี่มึงเสียชาติเกิดเลยนะ เสียชาติเกิดคอนโบนเลยอะ ลวงไม่ลวงอีกอ๋อแม่งติดนี่พอดี ติดพอวิเพเวนชั่น โอเค โอ้ จังหวะแพรรี่ไม่ทัน เอ้าปืนไม่ออก ดึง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  ดึง โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ย อย่าทำอย่าหาทำได้เหี้ยวิธีเหี้ยอย่างเงี้ยกลับกลับก่อนกลับไปหาเพื่อนก่อนไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยเล่น ไม่ได้อีก อ่าเพื่อนกลับไปไป ไอ้เหี้ยระยำอ่ะเล่นแบบเมื่อกี้อ่ะโคตรเหี้ยเลย ก็ก็เทียบเท่ากับหุ่นเหลืองตัว ที่มันบินได้แล้วกัน เรื่องความอึดอะไรก็ ต้องเข้าใจนะว่าหุ่นภาคคอสโบนเอ้ยหุ่นภาค เอฟ เก้าสิบเอ็ด โอ้โหปืนไม่ถึงเฮียไม่ถึงอะไรเลยอ่ะ เอาแล้วยิงอย่างงี้กูเอาเลยอ่ะไป ต่อย ต่อยลอยไม่โดน หมดแล้ว ปืนหมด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 อ่ะอีกข้อเสียอย่างหนึ่งคือปืนหมดแล้วมันหมดเลยจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียขบวนเฮ้ยไอ้ก้อนหนึ่งมาไอ้ก้อนหนึ่งมาตื้อดื้อดื้อดึง ตึงตึงตึง ตึง ตึงดึงตึงตึงดึงไอ้เหี้ยตายเลยสัสไม่น่างานรีบอะ ไม่โดน ตัวละ นี่นะ <laughs> กูปืนออกก่อน อ่ะแล้วมายิงเล็งกูไงแล้วเล็งกูไงเล็งกูไง แหมเล็งกูเล็งกูไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงเอาที่ไม่ตาย เอาขาแตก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  ดึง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  ดึงดึง ดึงดึง เอาไม่โดน ไม่โดน เหี้ยอะไรกูเนี่ย เอาอะไรกูเออเอาไม่โดนอีก <laughs> เขาอุตส่าห์ยืนอยู่นิ่งๆให้กูยัง มึงยิงดีๆป่านนี้มันก็ตายแล้ว เออนี่ไงก็มันยังมีนี่อยู่นี่หว่า ว่าก็ยังมีคูลดาวอยู่ แล้วทำไมตอนแรกกูทำไมตอนแรกที่เราบ่นว่าไม่มีเอ๊ะ เริ่มงงละ เอามาแล้วกัน ปืนถอยเอาปืนก็หมดอีก โอเค ไม่โดนไม่โดน เป็นที่อะไรชอบเล็งกูเป็นที่อะไรชอบเล็งกูฮะ ไม่โดนอีกแล้ว หลอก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  เอ้ย เอา เอายกโล่ไปเฉยๆอ่าได้ได้เลยได้ได้เลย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  เออพุกาโลพุกาโลครับพี่ โอ้ยิงไม่ได้แม่งมองมองไม่เห็น เอาปืนออก โอ้ โอ้ยเขา บ้าตายเล่นเกมนี้มีคนกดแตงให้ด้วย เอ้ยแล้วทำอะไรที่บ้านอ่ะอ๋อมีคนในนี่อยู่คนกำลังนัว นี่ นี่ combo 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 อุ้ย ยิงก่อน สวัสดีครับพี่พุกาโลพุกาโลพุกาโลสวัสดี อืม โอ้โอ้โอ้ อ่าอ่าต่อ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  ยิงโลไม่เสร็จ โอ้โหแม่ง ปืนออกทันเว้ย ปืนออกทันแต่แต่ล้มก่อน สวยครับ เมื่อกี้แบบเมื่อกี้แบบไอ้ beam launcher แม่งชาร์จทันแบบเป๊ะมาดีอะถ้าชาร์จชาร์จไม่ทันคือโดนปั่นตายแล้วเมื่อกี้ แสนหกว่ารอบนี้อ๋อก็ว่ารอบนี้สบายเพราะอะไรเพราะไม่มีแดง เพราะไม่มีแดงไงก็เลยสบาย